เบิ่งครับวิธีการครับ
โอ้ยกูหวานไหวเนาะผู้ซอย
วิธีการเอาเยาะครับ
แต่บอกคนหามาทายนี่ล่ะบ่ทันได้แล้วอยู่
จะก็ได้
นี่แหละครับของแท้เลยล่ะ
ยกขึ้นมาได้ ยกขึ้นยกขึ้น
หุบไว้หุบไว้หุบเข้ากันหุบเข้ากัน
เอาคันจะเข้าไปเอาหลักมาสักกันเอาหลักมาสักกัน
ปลาแซมมาทางไหนปลาแซมมาทางไหน
บ่
เอ้ยอย่าไปลำไร
มาเบิ่งกันนะ
ครับวิธีการครับ
น้ำเพิ่น
มาเบิ่งบัตรท้ายกันนะบัตรท้ายกันนะ
ครับ เบิ่งป่าครับป่าเต้นครับป่าเต้นครับ
เว้าแห้งหลายเว้าแห้งหลาย อยากอายบ้านเจ้าเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเบิ่งป่าครับป่าครับป่าขาวสอยนะครับ
เออ
แต่บ่รู้ว่าจะมีป่าใหญ่บ่นะครับ แต่ฮู้ว่ามีป่าแล้วนะครับเต้นครับ
ไอ้หวานมันติดไหม
กระทายนี่ละ <laughs> แต่มันจะเต้นอยู่ไสเนาะ
เดี๋ยวพ่อเพิ่นลงมาเพิ่นสิให้
เต้นครับป่าครับ
เออ ปลูกว่างัน
ว่าให้อย่างนี้ไม่ได้บนเขาว่าได้นี่แหละ
ป่าครับป่าครับ
ปลูก
ปลาแซม
ปวดบอนปลูกว่างันบ่ติงเลยเนาะ
โอ้เต้นขามแยงเลยครับ ครับ
เอาหลักสักก็ได้ตัวหัวโถน้ำมึงนั่น
มาครับแมนออกแน่นอนเลยครับ
เออ
ไอ้ข้าเจ้าจับไว้มึงเอาหลักมาสักเลย
ทั่วโลกครับทั่วโลก
ก็ล่ะ
เออ
ทางไหนจับไว้ทำไมผมจะใส่กันเนี่ย
เรื่องมันนั่ง
เอาแต่สิเอามาเอาแล้ว
วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับหาป่านะครับ
เอาอยู่นี่ผู้เดียวก็ได้เบิดมือมือนี่บ่ย่าน
ใช้วิธีการเอาเหือเอาหยังลงนะครับเอาแยงเอาผ่าแยงนะครับลงใต้
นี่ท่าทางที่บ้าน
เวลาเอาเขาก็ยกขึ้นนะครับ
เอามันก็มีผู้เอาไป
ยกขึ้นแล้วก็เขาก็เอาเก็บเหือเก็บหยังออกนะครับ
โอ้ยพี่แห้งเลย
ก็มีแต่ป่าจะได้ป่านะ
ไม่อยู่ที่นี่ยกขึ้นเลย ไม่เด้อ แสดงคือว่าค้ำขึ้นทั้งหมด
โอ้ป่าเต้น
ไม่นั่นไม่นั่นเอาเต็งเอาเต็งไว้นี่นั่น ตอนแรกคือพยกไม้ซอยเขาเนี่ย
จับอันพาไว้เลย พอเลย จับคือจับตินนี่เห็นบ่ฮุบเขาคือฮุบตินนี่เนาะ
ไม่เป็นมัดอยู่ดอก ที่เห็นมันแตกเถอะ
ไม่เป็นมัดด้วยใช่ยังนี่
อุ้ย เต้นต่ำกล้องกู
ไม่เป็นมัดอยู่หันแล้ว
ตายเนี่ย ฮะ
ไม่เป็นมัดอยู่หันแล้ว
มันบ่เป็นมัดได้ครับนี่
นั่นแล้วคนดึงมันขาดเนาะ
ผู้ใดมัดไว้ยังนี่
โอ้ยมัดดีเถอะ
เดี๋ยวผม เบิ่งก่อน
ครับป่าครับมาเต้นครับ
แหน่มันบ่มีมัดด้วยนี่
คือซุ่มนี่บ่ได้มัดบ่
โอ้ยตัวกันเด้อนี่ไม่อยู่ใส่มัดอยู่นี่
เขาจะหาพวกไม้ที่มันเป็น
ค่อยๆเนี่ยพยาบาลก็ได้
เที่ยมัดอย่างดี
ที่ป่ากินนะครับ
มัดอยู่ใส่
ทั้งบ้านผมเอิ้นคอยครับต้น
มัดอยู่หันละเดี๋ยวให้
มัด
คอยนะครับ
ผมเบิ่งก่อนผมเบิ่งก่อน
อยู่นี่ละ มันเป็นโคน
เออนี่โคตรหนึ่งโคตรหนึ่งแมนอยู่โคตร
เออนั่นเออ
ปลา
มัดบ่ฮะนี่
สิมักนะครับปลามักกินนะครับปลา
เอ้ย ถือหัวกันแน่ล่ะ
โอ้ตัวคือกำลังอยู่ใช่ไหม
ครับไปเขาจะเอาไปเฮ็ดเป็น เหยื่อนะครับเหยื่อล่อป่านะครับใส่ใบตัวนี้นะครับไปย่อนเบ็ดนะครับ
เฮ้ยจับไป
ครับ
นั่นละ เบิ่งเนี้ยเขาจะพันไว้อยู่เด้ล่ะ ว่า
ทีมงานนะครับทีมงานกำลังเฮ็ดกันยังขมักเขม้นนะครับ
นั่น
เอาขึ้นแม่เอาขึ้นแม่ที่บ้าน
เดี๋ยวผมเอาก่อน
นางก็นาง
มันหลายหรือหน่อยนะครับมันเต้นอยู่ครับเต้นอยู่แต่ว่าจักมันตัวเก่าเต้นหรือตัวใหม่เต้นนะครับ
นั่น มันออกทางพญาอีกแล้ว
<laughs> ลอยออกทางผมป้องกัน
นี่เนี่ย
โอ้ย แม่นความบักพร้าวแล้ว ใส่หลายมันสิเอาออกยากอยู่ย้อนนั่น
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
โอ้ย ใส่หลายกับปลาหลายเนาะ
เนาะ
หลายอยู่แล้ว ออกยากอยู่แล้ว
เต็งลงเลยเห็นบ่
ผู้หนึ่งจับหลักไว้ ผู้หนึ่งจับหลักไว้
ปลานกเขาเห็นแล้วก็เห็นเต้น
บ้า
กล้องสิบ่
สร้างโตจับหลักไว้นาย บ่ต้องห่วงเขาหรอก
เออ
กล้องอาจจะบ่นิ่งนะครับ เพราะว่ามันยากนำปลาครับ
เต้นออกแซ่ๆ อยู่ไปนะ
บ่มีหรอก
มันส่องไหนเนาะ
ยากหลาย เดี๋ยวทีมงานสิให้นะครับ ผมกล้องเลยบ่ค่อยนิ่งปานใดครับ ขอโทษนะครับ ผู้รับชมนะครับ
ปลาปลา ปลาบ่มีแล้ว เอาพ่อใหญ่บ้านคือจังซี่ คือค่อยเอามันทีหลัง
มันบ่มีเลย มันเป็น
มัด มัดไปอยู่ได้ล่ะ
ขาด มันขาด
มันใส่มัด
แต่ก่อนบ่มีมัด
ยกขึ้นมาบ่เห็นเลย
โอ้ แต่ว่ามัด มัดบ่ดีซั่นเนาะ
เออ มัดบ่ดี
เออ มันหยัง
ตัวนี้มันตัวน้อย
โอ้ย
ตัวน้อย ผู้ใหญ่บ้านจับโชว์เลยครับ
เอากันนะ
นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเต้นแดงแดงแดงนี่ครับ
บ่เอาซั่น อย่าว่าเด้อ เฮ็ดแจ่วมาจิ้ม มีแก้วจิ้มไว้
โค่นอยู่นี่ โค่น โค่นอยู่นี่
โค่นอันใดมัดดีก็ดีนะ
เรื่องก็ผู้มัดดอก
อันพ่อใหญ่แซมมัดอันบ่ดีจักอัน
บ่ดีเด้อ นี่เรายินเด้อ พยาบาลไปโทษเด้อสิบอกให้ พยาบาลนั่น
น่าเต้นออกอีกแล้ว
พยาบาลโทษเด้อสิบอกให้ นั่น เอาค่อยเลยกิน ทีละกิน ทีละกิน
ใกล้จะหมดไป ใกล้หมดไป
โอ้ย บ่เป็นไงเด้อ
ถอดเอา
ขนาดแต่ว่าเฮ็ดลงหน่อยๆ นี่
มันจังบ่หนัก
ว่างั้นเอาลง
มันจะปลาจะบ่ออกไปนำเนาะ
บ่ลงหลายเด้อ
กำลังปลาจะมากินดีๆ ได้นี่แม่
แม่น กำลังแซ่บ
หอมๆ เลย กำลังหอมๆ เลย
ก็เอาไว้โพดจังหวะ
เอาไว้โพด
พ่อแหละ ต้องโทษพ่อแหละ
ว่า กวนอย่างเดียวว่ะ
เกี่ยวทุกมื้อ
กวนอย่างเดียวนะแม่นบ่
ไม่ได้สิเอาเนาะ
มันมื้อวันหยุดด้วยครับ วันเสาร์ครับมื้อนี้ ว่างครับ ว่าง
เดือน 5 สงกรานต์จึงมาเอาเทื่อเดียว
อ๋อ สงกรานต์ยังเอาอีก เฮาอยู่ เฮาลงไว้อยู่เด้
นั่น
ไปเนาะ โทรเข้ามาเนาะสิเนาะ
เมียบ่เคยโทร มึงอยู่ไสอยู่ว่าเด้อ
อยู่วัดติ นี่ยังอยู่วัดกูบวชติ
เทื่อเดียวแล้วเลย
เอา
โอ้ เบิ่งปลาครับ ปลาครับ เมื่อกี้มีคนโทรเข้านะครับ สายโทรเข้า
เก่าสิ
แฟนคลับเพิ่นอยากถามเรื่อง สอบถามเรื่องเห็ดตอกสั้นหนูนะครับ
โอ้ย บอกเลย
แต่สั้นในงูทางงานแล้วเขาบอกให้สั้น
มากอกสั้น
ขออนุญาต
แม่นบ่พ่อ มากอกสั้นเลยบ่
พี่ทางพี่พี่พี่
ทางไหนครับ
โอ้ย ปลาครับ ปลา
ผมเบิ่งก่อน ผมเบิ่งก่อน โอ้ย มันเป็นโศกตัวมึงนี่ เป็นโศกตัวนี่
บ่เป็นโศก เป็นลิงนั่น
เป็นลิงเนาะ
แม่นลิง
โศกมันอนาถกรรมเนาะ โศกเนาะ
ลิง เอ้า ดันเลย ดันเลย อึ๊บ นั่น
โอ้ย หน้าขาวๆ ดำเบิดเลยมาตาก
แดด โอ้ย ไต้ผู้เอ้ย บ่ดีเนาะ ไต้ผู้เนาะ
มีแต่รูปผู้ใหญ่บ้านเด้ออยู่ในคลิปนี้
เดี๋ยวสิงห์ดำบ้างเนี่ยเนาะ โอ้ย มันสิว่าง
โอ้ย อย่ามาเถาะสิงห์ดำ ค้านเว้านำมัน
มันสิว่างไหนวะที่นี่ มันสิว่างไหนวะที่
โอ้
โอ้ย
เด้อ ทางพุ่นเด้อ
โอ้ อะไรอะ เฮงได๋มันเต้นออกทางเจ้าของหลายแต่ปลาน่ะแม่
มาคือมาถ่ายมา
แน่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 
ถ่ายอยู่ครับ ผมถ่ายอยู่
จบเกียร์เนี่ย จบเกียร์เนี่ย จบเกียร์เนี่ย
เกียร์เนี่ย
นี่ละ นี่ นี่ นี่กำลัง
นายช่างนะครับ นายช่างครับ นายช่างไอ้
มาเลย
เทศบาลนะครับ มหาชัยนะครับ นายช่างครับ ยกโป้ครับ สุดยอดครับ มื้อนี้นายช่างมาหาปลานะครับ ท่านนายกนั่งแต่ฟังครับ
แต่ลูกแม่ก็บ่มี
ไม่หยังงูหยังเนี่ย โอ้ย สาย
ว่าความกันได้งูน่ะ
มันบ่หยัง
มันบ่หยัง ไม่มีพิษ
โอ้ย ให้ ผอ. ก็บ่ให้ ผอ.
โอ้ย นายช่าง นายช่างย่านงูครับ นายช่างย่านงู
บ่เลี้ยว ผอ. มักแค่นั้นน่ะนะ ผู้ไทยมักแค่นั้น พ่อใหญ่เพชรมักแต่มึงเคยว่าหาข้างไป
ครับ เบิ่งครับ
นี่ปลาวะ
ข้างไว้เอาไปฝากแม่เฒ่าจักตัวเนี่ย
นั่น
บ่ฮู้ว่าหน่อยว่าหลายนะครับ ว่าการเต้นมันผมก็ว่าหลาย
เนาะ
หลาย หลายครับ หลายนะครับ
เบิดแล้ว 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 เบิดแล้ว
เบิดแล้วตุ้มนะครับ เบิดแล้วก็ตุ้มครับ
เบิดแล้วออก เบิดแล้วออก
สิไปแก้ได้ใช่ไหม
ออก ออก ออก
ออก ออก ละ
ออกตะก้อน ออกตะก้อน ให้ออกตะก้อนเนี่ย
เอา เอา เอา
เอาผาตุ้มเขาเพื่อน
เดี๋ยว
เอาจับ
เดี๋ยวพอตุ้มเขาเฮ้ย
อย่าเฝ้าเฮ้ย
ออกตะก้อนเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาออก ออกช่าง ออก ออก นี่ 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 มันออกไปแล้ว
ให้ช่างออกมาครับ ช่างครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ผู้ใหญ่บ้านออกกล้องผู้เดียวสามารถ
ไม่ผายผมก็ไม่แล้วนั่น
ตุ้มเข้าไปครับ ตุ้มเข้าไป
หุบเขา หุบเขา
หุบปากมัน หุบปากก็มา มามัดด้วยกัน
หุบ หุบ หุบมา ต้องได้หวบด้วยกันเพิ่น
ปากบ่เตื้อยบ่
อย่าให้มันเตื้อยตกเด้
ตก เอา บ่หูนำเด้อ
ครับ กำลังหุบนะครับ วิธีการนะครับ คือดึงผาแยงเข้าหากันนะครับ
หุบปากกันเลย
ใจเย็นๆ
หน่อยหลายบ่รู้นะครับ หน่อยหลายบ่รู้นะครับ
หุบดีๆ เด้อพี่
หลายหน่อยบ่รู้นะครับ อยู่ในน้ำครับ บัดนี้นี่
พี่ พี่ ทางใต้ นั่นละ หุบขึ้นไป หุบขึ้นไป
ผมเต็มแล้ว
ยุ่งยากจักหน่อยนะครับ
หุบขึ้นไป
ผมเต็ม ผมเต็ม เออ
หุบมันเต็ม
เขา เออ ไผมือยาวแต่หุบ
เออ
ไป
ไปป้องไหน วน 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 เป็นแปลน วน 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 วน
มาเลยแปลน
หุบขึ้นไปเอง มันสิเต้นออกแน่นอน โอ้ยเป๊ะ หุบขึ้น หุบ
มา อยู่ มา อยู่ มา
อยู่ อยู่
อยู่ อยู่ เบิ่งปลานะครับ ปลาอยู่ในผาแยงนะครับ ดิ้นนี่ครับ
อยู่มาทางใต้ อย่าให้มันหลุดลงเด้อทางใต้เด้อ
ระวังเด้อ มีต่อมีไม้อยู่ทั้งนั้น
พุ่นมองเป็นแฟน
พุ่นเป็นแฟน
หาทำเลครับ หาทำเลครับ หาทำเลเขาจะออกมาเยอะขึ้นนะครับ
พยาควานนั่น เจ้าโอ้โห เขาอยู่นั่น
นี่บ่
นายช่างครับ นายช่าง
เออ
สุดยอดครับ สุดยอด มีอยู่ มีอยู่
มาดิ เดี๋ยวนั้นรู้จำรู้นั่นน่ะ
บ่หลุด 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 พุ่น
เออ เอาเดี๋ยวเราใส่กันที่หลัง
เฮ็ดเอาได้ดิ เฮ็ดเอาได้ดิ เฮ็ดเอา
บ่ได้เฮ็ดเล่นบ่
บ่แม่นบายหี
โอ้ย มันมีปลาข้าวบ่ได้นี่
ว้าย อย่าให้มันหลุดลงมาเลยเด้ เด้
ปลาขาวสวยครับปลาขาวสวย
ลัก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 ยังเลย
โอ้
มาน้ำลักเลย
โอ้ปลาขาวไงปลาขาวไง
โอ้ย นั่นแหละรู้ว่าลักมาน้ำ
อย่าเหียด
ลักไหม
เอ้ยสาระ
ฟังฟังก่อนนี่
ลักมาสักไหม
ฟังเลยฟังกันลากกันฟังเลย ลากกัน ลากกัน ลากกันเออ
อยู่ทางใต้
เอามาครับเอาเอาเอา
ไม่ใช่พายอยู่ทางใต้คือว่าน้ำนี่แม่หรอ มันรู้แล้วนี่มันรู้แล้วนี่ทางใต้นี่
ไป
เอาทั้งใต้เอาทั้งใต้
ใต้มาที่นี่
เอาไป
ทางเทิงนี่ยกไว้ยกไว้ยกไว้ทุกคน
ทั้งใต้พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ไว้ไว้ปัง
เพื่อ
เท่าไรเท่าไรนี่มันรุดนี่รุดลงน้ำเลยนี่
เอามาทั้ง
จับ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 พอปล่อยตัวนี้มาทั้งน้ำเอาเดี๋ยวทางใต้
คนเขามาเหยียบข้างในมาเนี่ยคือว่าไป
นี่ครับโอ้
จับจับ
นี่นะครับปลาครับ
พอแล้วของเขามาเหยียบได้
พื้ไว้พื้ไว้พื้ไว้
ปลาหวาน
เขาไปแม่เขาไปแน่เขาไปแน่พาไปเขาไปเหยียบ
นี่ครับปลาครับ
เลี้ยงปลากันย่างด้วย
เอาเหยียบเลือดไปประยาน
เจ้าเฝ้าผมมาหลายเก็บเหยียบซะก่อน
ปลาครับ
ดันลงไป
ปลาครับปลา
ดันลงไป
ลงน้ำนี่แหละ
ลงไปจะดึงขึ้นสูงพอพอแล้ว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 
อย่าสั่นมันลงมา
ซักเป็นตุ้งซักเป็นตุ้ง
ลงไปนั่นตีนเหยียบลงแต่ลงมือ
มันนิ่งปานไหนนะครับ
จังค่อยดึงดอกจังค่อยดึง
ไม่ใช่พายดึงออกไปไหมอันซักไหมลักที่ขางไหม
ลักที่ใส่
ซักสองขางไหม
พอแล้วพอมาเนาะเก็บเหยียเก็บปลาน้ำมันคนเขามายืนในเพลงตีนน้ำมันบาด
เอาไอ้ลักนี่ข้าม
เมื่อประคำก็ได้ครับ
บ่ข้าม
มันเครื่อง นี่จับไว้นี่ผู้ชายก็จับไว้นี่
จับไปจังเลยอยู่นี่
มาผมต้องทายทั้งจับก็ได้
เอาเข้าดึงไปหลังเรียกตีเหนียวออกก่อนนี่กุ้งพ่อสามตัวบ่
ภาพ
มีดอกน้ำมัน
บ่จากนิ่งเลยนะครับเพราะว่าทั้งเหตุงานนะครับ
ดึงออกมาดึงตีนออกมา
ดูไว้เพื่อน
ฮะ
โอ้มันเค็มโพดดึงตีนมาก่อนนั่น โอ้มันเค็มดึงตีน
มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงตีนมาก่อน
มีอยู่ ของโปรดประโยชน์เยอะเลยนี่
<laughs> กุ้งและซิวบ่
ว่าจะคว้าฟันอยู่บ่ได้บ่
โฆษณาปากกระป๋องแล้ว
โอ้ยอันไปซิวแม่
<laughs> บ่กล้ากินครับเห็นกล้องครับว่ากินซิวดิบ
ดึงไปไหน
ไอ้แก้วมันนี่
ดึงตรงกลางไปเอาเงี้ยวก่อน
โคตรกว้าง
กล้าบ่น้อเนาะ
เห็นกล้อง
ของโปรดประโยชน์เยอะครับปลาซิวดิบ
ปฏิบัติเปิดงานแล้ว
เอาโคกเอาไผ่อันสวิงมาเลยเด้อ
เฮ็ดหมงมันออกไปได้ไหมเฮ้ย
หัวดึงลงดึงออกอยู่
คน
ดึงออกไปดึงไป
เฮ็ดแก่มันออกไปได้ไหมเฮ้ย
เจ้าดึงเจ้าก็นั่ง
ย่างไปสอนไหม
เออโอสมาเนี่ยเออ
ย่างไปสอนไหม
นั่นละเออ
แก่มันออกไป
เจ้านั่งคืนโพดเฮ้ย
ดึงออกไปตรงๆตรงๆไป
เดี๋ยว
สมานจะเป็นปลาขาวนะครับปลาขาว
ขาวว่ามีปลานั่นเลย
ปลาใหญ่บ่มีครับ
คือบ่มี
โอ้บ่มีปลาไง
ครับเพราะว่าเป็นเงาะเงาะธรรมดาพวกเงาะ อันนี้มันจะปลาพวกนี้มันมักนะครับ พวกปลาขาวปลานะครับ ปลาสร้อย
โอ้ย กูแม่จับทำคนหัน
โอ้ ขี้เหนียวคนอยู่ มันบ่ละ เฮ้ย นี่ก็บ่ถ่ายมันก็ได้นี่
ถ่ายครับ
เอาขี้เหนียวออก เนี่ยอยู่โรงพยาบาลไปเชิญคนมาวางแก่ง
นั่น
นั่น เห็นบ่นี่ปลานี่ กับขี้เหนียวนี่
อยู่นำกัน
เอิ้นปอเดียวมาเอากันนะนี่ ตายบ่
ยังสิไปของปอเดียว ปอเดียวจองเยาะไว้แล้วทางโนนศิลา
เฮ้ย ท่านขี่เขาแล้ว โอ้ ปลาทางนี้นี่เหรอ ปลาอืด มันมีปลา มีแต่ขี้ใบตองนี่
บ่อึดแล้วครับ หลายปานนี้ครับ ปลาหลายครับ
มีแต่ใบตอง มีแต่ใบตอง
ถือว่าได้หลายนะครับ
โอ้ย ปลาใหญ่บ่เข้าเลย
แต่ผิดแต่ปลาใหญ่บ่เข้า
ปลาใหญ่บ่เข้า แต่เก่าคือจั่งปลากด ปลาค่อ ปลาบ่เข้า
มันเอาเร็วโพดผมว่า
บ่แม่นเอาเร็วดิ มันอันนั้น
เฮ็ดออกไปได้ไหมเฮ้ย
มันคนแม่ยาว แต่เก่าคือปลากด
คนแทงมันสิ
ปลาตอง ปลา
คนกวนมันเนาะ คนกวนมัน
คนกวนมันบ่ดี คนกวนมันออก ว่าเขาไปเจียวมาจำ แต่คือว่า โอ้ มีแต่ใบตอง
เอา เขามาหลายอยู่ นี่สีเฝ้ายกกระดอกเนี่ยแท้
เอ้ย ยกไปเลยตัว
เดี๋ยวนี้ขี้เหนียวก่อน ขี้เหนียวเป็นตันด้วยพี่
เดี๋ยวดอกกวนทั้งคน
โอ้ ขี้เหนียวหลาย
เออ กวนเลยทั้งนั้น เออ
เออ งูเหลือมมาแล้ว
เดี๋ยวจัดให้
โอ้ย งูเหลือมมาแล้ว ตายงูเหลือมเนี่ยพุ่น
เขาไล่ออกข้างหนึ่งนะครับ ไล่ข้างเดียวก็ไปข้าง
นี่มาล่ะ
ที่คน
งูเหลือมมาแล้วพุ่น มาตายงูเหลือมเนี่ยพุ่น รวยๆ มาแล้วพุ่น
นะครับ โอ้ย งูครับ งู
คนน่ะ คนน่ะ
งูบ่มีพิษหรอกครับ
คนกู้ภัยมา
เขากวนทางที่มันจะลอยไปทางที่มันน้ำใสนะครับ ผู้ใหญ่บ้านใส่สวิงตักนะครับ ตอนนี้วิธีการนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านยำปลาซิวดิบสังเกตเบิ่งเด้อครับ <laughs> ลอยกิน <laughs> ย่านกล้องพ่อ <laughs> ลอยหม่ำปลาซิวดิบ อีสานบ่กินปลาดิบครับ เว้าม่วนกันซื่อๆ นะครับ
เอาละบ่ เอาละบ่
โอ้ย เดี๋ยวๆ กินย่างไหน
ห่างคนขำนะครับ ห่างคนหัวเราะนะครับ ว่าอีสานกินปลาดิบ
ใส่ถังน้ำแข็ง
โอ้ บ่มีแม่ปลา แต่ก็แม่ปลานี่ก่อน นี่ก่อน แต่ก็แม่ปลานี่ก่อน เอาขึ้นสิ แม่ปลาเนี่ยติดกลางกัน นี่ลองเลยว่าแม่ปลาเลยเนี่ย
กด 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 กด
ครับ ท่านนายกครับ กับท่านรองประธานสภาครับ นั่งอยู่ทางฝั่งนะครับ ตู้ไผครับ ตู้ไผ ผู้คุมงานนะครับ
หลายคน หลายคน
เดี๋ยวปลานำ บ่นั่งอยู่ซื่อ เดี๋ยวจะบ่มีแนวเก็บนะ ทางหลัง
คือนั่น พยาบาลคือนั่น ตักเอาเดี๋ยวนี้ ตักเอาแม่
ฮะ
ตักเอาแม่ปลาแม่
ปลาหยังนี่
ปลาสกทงครับนี่ <laughs> ปลาสบแหลม ปลาปากแหลมครับ
ปลาแซ่บมาจากไหน ปลาแซ่บไหม
ปลาสกทงครับ
อย่าไปห่วงนำเพิ่น
บ่ทันมีแต่ปลาหลาดนะครับ บ่เห็นปลาหลาดนะครับ
ขึ้นมา
เชอรี่ครับ เชอรี่
หอยเชอรี่บางสิ
ลงไปแล้วหอยเลย
ระวังมันบาดมือนะครับ ตัวนี้ครับ คมมาก
หอยอะไรคือปากสิ เอ้า
ปากคม
ลงยาดอก มีหมกกันอยู่
เชอรี่ เชอรี่
บ่ หากินเอง
หากินเองสิ
หากินเองเลย
บ่มีกุ้ง
เอ้า เศร้า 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 ไม่เผ็ด เศร้า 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 มันกับเพื่อนนั่น
เอาใส่ไปแย่งไหม
เดี๋ยว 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 เขาไปเอาอยู่ บ่ เอาตักใส่ถังให้มันเต็มรถน่ะ
เออ ใส่น้ำแข็งเต็มเลย ผ่าแยงมา ผ่าแยงมา ผ่าแยงมาใส่ปลา
มาจับจักบาทกันนะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายทางนั้นกันนะ ได้เบิดทุกคนกันทีมงาน
แต่ก็ไม่ตะลุ่นนี่นะก่อนนี่ เอาหางแยง
ปรากฏว่าครับนี่
หางแยง หางแยง
ปรากฏใหญ่ครับ
ปรากฏว่าครับนี่
นายช่างจับปรากฏใหญ่นะครับ เงียงมันหาไกลว่า
นั่นเดียว
แต่ก็เอาปลา
โอ้ นายช่างคือฝีมือนะครับ ปรากฏใหญ่ หางเงียงมัน
อันนี้ปรากฏนะครับ
ครับ ปรากฏ ปรากฏ
ครับ ปรากฏ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าตัวใหญ่ครับ
ปรากฏเอาแต่ปลาอีหลี
หอย
อันนี้หอยเชอรี่ครับ
ตีเบิ่งกันนะ ปากหอย นี่แหละครับ ปากหอย ใครบ่เคยเห็น
ผมก็ได้ ผมเอาขี้เหี้ยขึ้นก่อน
ปากได้สวิงนะครับ
เดี๋ยวเอาขี้เหี้ยก่อน ใจเย็น มันขี้เหี้ยหลาย
ปรากฏว่าครับ ปรากฏว่า
เหี้ยออกก่อน เหี้ยหลายโพดนะ
โอ้ย มันจะไปยกดูเถอะ มันจะไป
เอายกดูตัว
วิถีของชาวบ้านนะครับ ภาคอีสาน
อันนี้ยังปลาเขาแย่งหมดเลย
วิธีการนะครับ ภูมิปัญญาการหาปลาของชาวบ้านนะครับ
อันนี้ปรากฏครับ
ตัดไม้ลงนะครับ ปรากฏน้อยครับ หาเหยื่อห้องไต่นะครับ
อันนี้ปรากฏน้อยครับ ปรากฏน้อยครับ
ปรากฏน้อย
โอ้ นี่เป็นปลาหลาดเห็นบ่นี่
เอาเงียงเลย
ปลายังมาตามตีนมาที่ทั้งหมด ไปล่ามหน่อย โอ้ย ไป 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 ไปชื่อเขา
เขาหาพวกฟดกับหาเยาะ เขาหาไม้ซุ่มพวกปลากินนะครับ ทางบ้านเอิ้นไม้ควายนะครับ ปลามันจะชอบนะครับ ปลาจะมักกินนะครับ
คือยุ่มเขาก็ปานหี
ดึงออกนะ
เขาเอาสามารถเฮ็ดเป็นเหยื่อตกเบ็ดได้นะครับ ไม้พืชชนิดนี้นะครับ
ดึงออกไป เออ
ปลาที่มันชอบนะครับ
บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้อง
โอ้ย หุบเข้ามามันก็ออกขี้เหี้ยออกไปทั้งที
ต้องครับ
ตาย ตาย เออ ดึงไปกว้างพวกนี้ขี้เหี้ยเป็นกองเลยนี่
อึ๊บ เฮ็ดหยอกๆ เลย ภูมิปัญญาครับ ภูมิปัญญา
นั่นละ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะ
โอ้ย
วิถีชีวิต
ปรากฏปัก ปรากฏว่า
เนี่ยมันหลายคนดึงไป ดึงไป ไป ไป
ละซ้ำนั่นสิเศร้าออก
เศร้า เศร้า เศร้าทั้งหมดละ เดี๋ยวมา
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
เศร้าตัวนั้น
เดี๋ยวถุงกำลังมาครับ ได้ถังสีนึงนะครับ
เอาเทละเทละเทละหาคู่ดีกว่า
โอ้ยเนี่ย พ่อใหญ่ไผเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่ไผขี้เหี้ยมาเบิดล่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
มานี่ไหม
เอาขี้เหี้ยขึ้นก่อน
ไปเฮ็ดอยู่เขื่อนเด้บัดนี้เนาะ
เฮ็ดอยู่บ้านเราเลยบ่
เฮ็ดบ้านเราเลย
มันนึกอาศัยปลาอย่าง
ไม่ อย่าไปเฮ็ดเป็นต้นแบบดิ
บ่ต้อง
อย่าไปเฮ็ดเป็นต้นแบบ
เขื่อนบ้านเราลงแห่งคักเนี่ย
เอาไฟไอ้นั่นนี่ห้วยสมอทบนี่เฮ็ดบ่ได้บ่
ดักแล้ว
บ่ทันได้มีไผเฮ็ดเด้อยู่พุ่น
บ่ทันมีคนเฮ็ดได้สั่ง วัดเขาบอกลงนี่กับลงเลย
ลงนี่
เดี๋ยวเอาอะไรวะ
โอ้
เขาเบื่อเนาะ
ว่าอย่าไปเฮ็ดเป็นต้นแบบเบิ่ง
เอาแม่
ในการเด้
ลงแล้วบ่
เพิ่นยังบ่ทันได้เทอยู่
ได้หน้าที่แท้
ผาเงียงมันมา ผาเงียง
กัดมือเลยนี่
บ่ทันเท บ่ทันเท
ปากเอาหน่อยกัดมือ
เรือข้ามไป
ใส่ถุงนะครับ ถุงนะ ผู้มีย่านะครับ
ปรากฏว่า ปรากฏว่า
เฮ้ย ยัง ปลาบูบ่หรือปลาหยัง
ปลาน้องเมียครับ โอ้ กบเก็บรายละเอียดครับ กบห้อง
น้ำแข็งที่ท้าย
เอาใส่อีก
ละ เออ เอาไว้ เออ เอาน้ำแข็งไว้ บ้าบ่
ตกแล้ว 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 ตัวนี้
ตกยามัน บ่ใกล้เฮียดอกนะเว้ย
บ่
โอ้ ปรากฏครับ ปรากฏ
ปรากฏว่า ปรากฏน้อยครับ หางเงียงไงเด้อ มันเวลาคนพายไป มันปักครับ
เชือกทางหลังทางหน้า ทางหน้ามันเด้อนั่น โอ้ บ่ได้เด้
ตามเงียงหมดเลย
เวลาเฮานั่นมันปักเขาเจ็บ
ตาใส่หันตายางนั่น โหบใส่ผายางมันจังหัก
ทุกอย่างคือแก่นี่เดี๋ยวลูก โอ้ย แก่คนแปลงกูดีเด้อล่ะ บ่ไป
มาเสียงครับ หักเงียง
ใกล้ๆ ไว้ไหม
ครับผม มีพิษครับปลา
ดึงขึ้นมา มาใส่ขี้ไอ้ทั้งดินมานี่
เดี๋ยว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว อย่าฟ้า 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 เอามา ไป ไปก่อน ไปก่อน
ไปสองคนเด้อ
เบิดแล้วบ่อยู่นี่ปลา
นาง
ไปสองคน ไปสองคน รวมเรือไปนำกันเลย
ยังให้มึงสิไปข้ามฟากคนข้านี่
ฟากแล้ว
หลายหอย เอาอีกตัวหน่อย
มัดปากนะ
ปลาไปลงเลย เอาอีกตัวหนึ่งใส่ตัววิ่ง
ยังพันแล้วครับ เอาปลาไปเก็บนะครับ ปลาไปเก็บกัน
เอาไปทีเดียวเลย เยาะนี่เนาะ
จะเฝ้าไปซะ
เอามา
จะเฝ้าไป จะเฝ้าไป ไปเที่ยเดียว
โอ้ย อยู่เส้นหัวจุนนี่ก็ได้
เออ
นี่มันใจฮ้อนคัก มันร้อยสีน้องเมียด้วย โอ้ย
มันยังคือกล่องนี้ดิข้างหลัง
จักแล้ว
มันแก่นั่นคือตกแล้วแก่นั่นไหม
โอ้ ตกยาดอกพี่เด้ กันไว้อยู่นะพี่
คือแน่แก่นี่ โอ้ย
เออ ยามดอก กันไว้อยู่พี่ โอ้ย บ่ยาก โอ้ย เนาะพุ่น
ไหลมา ไหลมา ให้มันไหลมาทางพี่ เขาส่วนเอาพี่
ฮะ ดึงขึ้นไปมาก่อน
ไล่เงียไปพุ่น ถ้าให้ปลาแล่มาพี่ นั่น ทั้งพุ่น ทั้งพุ่น มันสิมาเองดอก
ส่วนมาให้พ่อ
มันยัง
พอแล้ว
งูครับ งู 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 งู
ย่านยังทางซ้ำนั่น
ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปครับ ทางไปทางมัน
ก็ว่าสิฝากไปเถา โอ้ พยาบาล พยาบาลฝากไปเถา
ฝากไปเถาตัวเนี่ย
พยาบาลฝากไปเถาสั่น
เขาบอกฮู้พยาบาลอย่างนี้
ประหลาดครับ ประหลาด
ฮู้ฮู้ฮู้ดิ
เออ ปลาไหล ปลาไหลนี่
ปลาไหลก็มีครับ
นี่นี่ละ ปลาหยังน่ะ ปลาดุกเนี่ย
ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
จังแน่ปลาดุกดอกนั่น
จับมา จับมา เก็บเอาบ่ท่านนี่ เอาคันสิเก็บเอาดึงขึ้น คันสิเก็บเอา
เก็บเลยมันยังไง
เอาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้วิดน้ำเลย
นี่คือบาดจะแล้วนะครับ
เออ เอาบาดนี้เก็บ
ปลาไหลก็มี
ปลาไหลครับ ปลาไหล
ปลาตอง
สมปลาไหลครับ ปลาครับตัวนี้ครับ ไหลอีหลีครับ ปลาบูครับ ปลาบู ปลาบู
ปลาตองก็มีเลย
หอยเชอรี่ไปเลยไหมเนี่ย
หอยเชอรี่ครับ
ปลาตองก็มี
สามหน่วย สี่หน่วย
เที่ยวมีหั่น ปลาเยี่ยง
แต่เก่าปลาตองคือหลายแท้ ปีนี้คือบ่มีปลาตอง มีแต่ปลาตอง
มันมีแต่ตองไก่เด้
มีแต่ปลาเขียว
ปลาเขียว ไปลำเลย
นี่เด้ปลาตองตัวนี้
โอ้ย มันเป็นปลาตองเขียว
ปลาตองน้อยครับ ปลาตองน้อย
โอ้ กุ้ง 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 กุ้ง
กุ้ง กุ้ง
เขียว เห็ดเขียว
เอาละครับ ทางบน
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ที่นี่
โอ้ ปลาค่อครับ
ไม่อย่างเดียว
ปลาค่อ ปลาค่อ
ไม่ได้อยู่หั่น
ปลาค่อครับตัวนี้
โอ้ย ไปเบิ่งแน่เจ้า
โอ้ ได้มีปลาค่อพร้อมครับ
ปลาค่อครับ ปลาค่อ
ค่อหน่อย
อันนี้เอียนเด้อครับ นี่เอียน
โอ้ย ไม่ได้นะ
เอียนภาษาบ้านผมเหมือนเอียนได้อนี่ครับ
ไม่ก็สิเป็นหยังนี่ หว่านใส่ไม้ตัวจังได้ปลา
จังเนี่ย
ครับผม เฮ้ย
มานั่งพี่ครับ มานั่งพี่ เอียนครับ เอียน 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 จะออกเด่น
เอียนปลาไหลนี่
เอียน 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 เอียน
เอียนปลาไหล
เอียนครับ เอียน จะออกเด่น
หักคอครับ บ่หักคอครับ
เอาลงคูเรียบร้อยครับ ปลาไหลครับ
หักไหม
เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งบ่ต้อง
เร็วๆ มึงมาแล้ว
หักคอหน่อย
มา
มึงมาบ่
อย่าเว้าฮอดเพิ่น อย่าเว้าฮอดเพิ่น
มาโลด ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ซอย อิหยังมีคนเนาะ ลองมือเสร็จแล้ว
ภูมิปัญญาครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ไปถามหามันประมงประเมงเนี่ย
มักเบอร์มัน มักเบอร์ประมงบ่ สิสั่งมาให้
คุยกันเล่นครับ เว้ากันเล่นซื่อๆ ดอกครับ เว้าถึงประมงครับ เป็นประเพณี
สิสั่งมาให้
หาเนี่ยหยัง
เพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันล่ะครับ
เขาบ่ทันได้มา เขาบ่ทันมา
นี่ครับ เอิ้นว่าปลาหยังเนี่ย
ปลาหลาดครับ
ปลาหลาด ผมบ่เคยเห็นครับ ปลาหลาด นี่นะครับ ตัวปลาหลาดครับ
ปลาหลาด
ภาคกลางเอิ้นกระทิงครับ ปลากระทิงครับ แต่อีสานเขาเอิ้นปลาหลาดนะครับเนาะ
ใส่ปลาหลาดเนาะ
นี่แหละครับว่าปลาหลาด
โอ้ย เฮ้ย เอาหอยไปกินได้ ไปถ่ายเขาเนี่ย
เชอรี่ครับ
ปลาบูน้อย ปล่อยมัน
เห็นอยู่เด้
เอาอยู่หน่อย
หอยเชอรี่เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ เฮ็ดเป็น
สิไปให้หนูเลี้ยงหนู
เอาหอยใส่พวกกันก็ได้ครับ
ตำปลา
นะครับ ปลากระทิงครับ ปลาหลาดนะครับ
มันเข้า มันเข้า มันเข้า
ปลาหลาดครับ เนี่ยครับ
ว้าย
เป็นหยังเลย
เฮ็ดให้มันเต้นเข้าเต้นออกเถอะอยู่
เล่นกล้องนะ ปลาหลาดเล่นกล้อง ปลานางครับ ปลานางครับ
ข้าวผัดสิ
แต่ว่าข้าวแต่
ปลาแต่งงานแล้ว
เชอรี่
ข้าวจุ่มเน้นผู้เดียว
ปลานางนี่แต่งงานแล้วแม่นบ่
เอาอยู่พ่อเฮาปลาได้ไล่
บ่จัก
โอ้ ปลาหลาดบ่ครับ เอาครับ ปลาหลาด
ซุมนี่เอาไปให้เพิ่นเลือกเด้อซุมนี่
ขึ้นลงน้ำก็ได้
ซุมขี้ดินนี่
เอาไปผู้ใดเลือก
เอาไปให้ซุมเทิงๆ เลือกกุ้ง
เอาลงน้ำเลยครับ
บ่ ลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำอย่างเดียว
ว้าย
ปล่อยลงน้ำแล้วครับกุ้ง
ว่าสิหางานให้ซุมเทิงๆ ก็บ่เอาตัวนี่แม่
ปลาน้องเมียครับ ปลาบู ปลาบูครับ ปลาบู
เฮ็ดแล้วเอาเยาะลงเลย ลงให้มันแล้วเลย
นี่ครับ ปลาทิงครับ ปลาหลาดนะครับ
ปลาหลาดครับ ปลาหลาด
ปลาหลาด
เอาไปเอามันเบิด
ลงไปเลย เอา
เบิ่งแน่มีแต่กุ้งทั้งหมดนี่แม่
ปลาหลาด ปลาหลาด
โอ้ย กุ้งทั้งหมดจะใส่บ่เอา
เอาไปให้ซุมเทิงๆ เลือกไหม
บ่ เอาลงไปเลย
ครับผม เดี๋ยวพักก่อนนะครับ สั้น พักก่อน
บ่สั้นก็เอา
มือพายนะครับ พายเรือเขาฝั่งครับ ทีมงานก็ลากผาเยอลงน้ำนะครับ
จับลงหม่องเก่า จากหม่องเก่าไปจักหน่อย มันสิเลิกๆ จักหน่อย
ระวังหลุมนี่ไม่ได้นี่ หลุมอยู่ข้างบนนี่ หลุมทำไม
สวายใหญ่ต้องหาต่อยหลาย
หมวกผู้ใดมาดินี่
ครับ สภาพลำน้ำนะครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หากินกันแบบง่ายๆ นะครับ ครับ
เอาออกได้หมวกก็ได้
ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ นี่นะครับ ผลงานที่ไปหามานะครับ ผลงานครับ ผลงาน มันมีปลาใหญ่นะครับ มันเป็นปลาครับ มันเป็นปลา
แต่ปลาซิวเขา ปลาซิวเขาเนาะ
ไม่ได้ปลาใหญ่
ปลาใหญ่บ่มีนะครับ มีแต่ปลาขาวรุ่นนี้นะครับ ผลงานครับ
อีกสามนึง อีกกล่องนึง